ก่อนรับชมวิดีโอนี้อย่าลืมกดปุ่ม subscribe และกดปุ่มกระดิเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมด้วยนะครับฮัลโหลยูมเทน่าติโอแล้วก็อยู่ใน e a s d e f i n i t i v e e d i t i o n นะครับอ่าฮะโอ้ยเซึ่งเห็นหลอดพลังไหมครับ ผมไปทำภารกิจรถพยาบาลมาแล้วครับที่เกตรอที่แองเกิลไพเออแล้วก็เห็นเงินด้านบนด้วยคือผมไปเล่นตู้แข่งม้ามานะครับอืมต้องบอกวุกอนเดี๋ยวบางคนเดว่าผมโกงโอเคอแล้วผมมีนี่ครับอืมรถคันนี้เลยครับซึ่งคันนี้บอกตรงว่ามันหายากมากนะครับคันนี้ืมผมก็จะทำภารกิจรถตำรวจนี่แหละแต่ว่าเจอตั้งแต่เลเวลแรกเลยคันนี้ผมก็เลยไม่ทำแล้วเอาคันนี้มาเลยอืม โอเคไปของไรเดอร์ต่อม hmm. อังคูแซมเพลินเนาะอกมฮ่าฮึมซีเจไอซีเจงวนีนคูเพราะคุณเป็นดดร ugs this is the agent. Jean. No, hmm. that ain't it. Did <laughs> you ever put hands on that teacher for wearing baller <laughs> <laughs> hmm. No, that ain't it either. It's cuz I'm too intelligent for this shit, man. I am the real deal, fool. Oh shit. A genius. <laughs> oh, oh yeah. yeah. Who has more straps than anybody? โอเคไปโอเคพอดีท mm ่าเรือโอเชียน Hmm. You think you can roll this van without killing this boat? Hey Ryder, where we be going. Ocean Docks. <laughs> how we get this van? It wasn't outside when I came okay. <laughs> my homie LB, you like a clockwork ninja. Hmm. Endable, unlike some of you motherfuckers. Give it a rest, man. I lost my little brother and now I lost my mom. Don't matter how much shit the city throw at you. All right. CJ, you gotta stick hmm. by your homies. Yeah. Okay, yeah. okay. Hey. Hey, ขอยัดหน่อยขอเล่นซหน่อยโอ้ยโอ้เอเกือบเกือบเกืเล่นทำไมเนี่ยอ้าวอะไรรถคันนั้ขับเร็วเฉยเลยโอเคถึงแล้วรถจี๊บ Man, this shit look real serious. Ha ha, if I National Guard, fool. We get soldiers. Ain't no match for Grove Street OGs. Get in there and open the damn gate. Okay. Papa, Hmm. Hey, stop where you are. Hmm. I keep on. My door. Okay. นั่นแหละโอเคนั t นแหละเฮ้เฮเคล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 โอเคเคลโฟก์ลแล้วโอเคออกทโอเควายเลี้ยใอ้ดีอเลี้ยให้ดีเลี้ยงสอกล่องพร้อมกันโอเค โอ้ยแย่ปุ่มเดียวนี่ยกขึ้นยกลง้ลวมั้งอืมเพราะเพราะว่าเวลาคนเล่นภารกิจนี้ส่วนใหญ่จะมีปัญหานะครับโ้ยเฉพาะในโน้ตบุ๊กนะที่มีปัญหานะ okay, พราไม่รู้ว่ากดยังไงเพราะว่ามันเป็นปุ่มตัวเลขไงให้กดขึ้นกดลงอะอโอเคแต่นี่ปุ่มเดียวยกขึ้นยกลงเลยอืม เลงดีๆเลงดีๆเลงดีๆยกอืมเป๊ะอืมวิธีนี้มันเร็วดีครับอืมและภารกิจนี้ก็ติดอันดับภารกิจยากด้วยมันก็ไม่ยากนะอืมสวนตกอีกแล้ว There's more เอ้ยอยเร็วเร็วเคคุ้มกันตัวเองแล้วกัน เออโอเคอืมเพอร์เฟกต์อืมโอเคอืมครบ c ุมโอ้ยซีเจย์วีก้าดันอัพซีเจย์เก็ตอัพฟรอนท์ดรอป้ายโอเคไปไปไอืมโอเคเห็นเอืม เฟรมตกยับเลยตรงเนี้ยโอ้ได้อยู่ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ได้อยู่ยังดีอยู่ยังีอยู่นี่มึงมันมีอะไรวะเนี่ยถ้ามุมสูงนี่มันจะเฟรมตกเฮ้ยให่าอญ่ใ่ ดูมันทําดูมันทําบล็อกไม่กะไม่กะให้หนีเลยไงโอ้โหโหดแท้เหล่าแล้วทำไมต้องเป็นสีแดงด้วยรถทหารน่ะโอเคเอาไปซะหน่อยมันต้องเป็นสีแบบทหารทะเลทรายนะเออ You wouldn't know real if it came and hit you in your cheeks. Oh, okay, <laughs> okay, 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 <laughs> okay, okay. Hmm. That shit was <laughs> tight. Tight. Man, that shit was shit. Man, you say you down for the homies, but all you do is complain. Okay. Hmm. Quamcolo pass. Hmm. โอเคเออลืมบอกที่ไม่ได้แคสต,ตั้งหลายคลิปก็เพราะว่าไปเที่ยวมาครับอืโ okay. อเคไปเที่ยวมาจนลืมทำคลิปไปเลยแล้วก็ยังไม่พอไปเล่นดิฟออสปีเอเดอะก,กาวมาด้วยอ,อยากแคสติฟออสปีเออเดอะก,กาวว่ะ,ะโอเคเดี๋ยวรอให้ชุมชนมาก่อนเดี๋ยวค่อยให้โหวตแล้วกันแต่ตอนนี้ชุมชนยังไม่มาเลยอืม Okay. ไปหาโอจีดีกว่าเดี๋ยวขอเอารถสปอร์ตคันหนึ่งเอานี่เลยกันอิฟนฟินตอืมโอเคในโตไปเลยโอเคเดี๋ยวไปหาโอจก่อนแล้วกันนะครับอืมโอเครถเขาาจะแรงพอสมควรเลยอืมโอเคถึงละอืมผมใส่แบบคูณสิบมาเลยอืมโอเค Talking look on to me high, man. Hmm. Okay. Hmm. Hey, fuck you. I don't care what you heard. I ain't nobody's ass technician, bitch. Hmm. Hey, hey, what's up, Lowe? Technician ain't gangster. That's what's up. I heard that. Listen, Carl. If I'm going back to a cell, I wanna have a big party first. This may be my last chance to get her. Okay, so what's the plan? Well I'ma slide back over to Grove Street and get those sounds boombastic fantastic. Alright, so what you want me to do? Hmm. I want you to get ready for the park and get some girls, man. Okay. m เล็บตลอดเวลาเอคนเป็นไรอ่ะเออมีเบแซงให้สองคันเลยแต่ว่าเรารถตัวเองมาอืก็ขอเราแรงสุด กดในตั้สอีกแล้วเรีดดิฟอร์สปีดหนะักมากมากมากไปหน่อยโอเคเอ๊ะเดี๋ยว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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยสาไฟหายไปไหนวนะเนี่ยโอ้หงานเผาจริงๆเนี้ยต่อยลงเสาไฟใหม่นะแต่ว่าไม่แค่เปลี่ยนเสาที่มันมีแค่นั้นแหละเฮ้ย I'm <laughs> not Hey, Carl Johnson. <laughs> CJ. But he here, Hmm. Move over. Let him sit down, asshole. Hmm. So you finally found time to drop back? Man, I've been busy. I've been burying my moms, man. Sounds like a fucking excuse to me. Officer Pulaski thinks you're trying to screw with us, Carl. Hmm. Now you get this straight. We own you. You're ours. Hmm. We can shit on you from such a height, you'll think God himself has crapped on you. You understand? He better fucking understand. Yeah, he better have. Time to go to work, CJ, and earn your freedom. There's a guy hold up across town. Hmm. You got that address, Pulaski? ตูโดนัทเก็บรายละเอียดดีว่ะชอบตรงนี้แหละดีฟิตีทอ่ะโอเคมีรถตำรวจจอดอยู่เราขอรูตัวเองไปแล้วกันเพราะคนส่วนใหญ่ขับรถตำรวจที่จอดอยู่ไปไง เออโอเคเราไปตรงนี้เรื่อยๆตรงยาวๆแล้วก็ไตตัสนั่นแหละเล่นดิฟอร์สปีดมากไปหน่อยไงไม่หมั่นไส้ไม่หมั่นไส้โอเคโอ้ยโทษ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  รถมันแรงไงโอ้ยอออโอเก๋ๆๆหลักนี้เลยโอเคเก็บมาพอดีในตัวมีอยู่แล้วมีช่องหนึ่งเคยซีเรียสเลยว่าระเบิดร้อยลูกโดนแล่ไปกับโมโตโท็อปไม่เก็บก็ไม่ได้ดินะอืมไปดึงโมโตโท็อปอันเมื่อกี้นะเออโอ๊ยซุ่มหันกล้องนี่ทำไมวะเนี่ยโถ่ ไฟบอดไปสองดวงเลยเนี่ยเฮ้ยโอเคอ๋อเฮ้ยโอเคเจาะไปตรงนี้แหละอืมโอเคโอเคเลี้ยงอืมเฮ้ยเฮ้ยเออฟิกสี่มันดูดีขึ้นว่ะ เออดีมากดีนั่นแหละอืมฟิกซิกการคว้าม,มันดูดีขึ้นโอคอืมเอาไปอ่าเราไม่ต้องกลัวเราเป็นลูกศิษย์ตัวปลุกเข้มฮโอเคถ้าเกิดไม่ได้ทำาะรกิจรถดับเพลนะร้องโอดอวนไปแล้วซีเจร้องแบบหน้าดิง้งดิงด้วยนะอืมทีนี้เราไม่ต้องกลัวอโอเค เดนิสโอเคยๆๆๆอะไรเล่าเหฮ้ยโอเคสาวโอ้ระเบิดไปแล้ะอีรถโบโดขนาดนั้นแหละมาเอาทางดับเบิลก่อนเดี๋ยวให้ไปลงไปเอาที่ในครัวอีกจะได้ไม่เสียเวลาอืม โอเมโอ้ g เ <Okay, S 2> <Bang. S 1> ริ่มถล่มแล้วเริ่มถล่มแล้วโอเคจุดจะถล่มละโอเคไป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 ดับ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 ถึงแม้เราจะฝ่าไปได้แต่ว่าเธอฝ่าไปไม่ได้อึม โอเคๆอืมที่ดับดับเธอจะได้มาได้เคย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 เครู้แล้วนะไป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 อืมโอเคมาไหมมาไหมมามามาผมดูคลิปฝรั่งสปีดรันคนเดิมอะเธอไม่มาปุ๊บฝรั่งคนนั้นหัวร้อนเลย กระทืบแล้วยิงเธอแล้วก็เอาไมให้มนะเอาม้จบออเฮ้คุณดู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 อูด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 ดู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  a ูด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 ู a ู Be my be man. Okay. It's DJ, right? Mm hmm. How you know me? Everybody in the Grove knows you and your brother. So I thought you'd run away. I never ran away, okay? I just needed to get away from shit. Okay. Mm hmm. This is my place here. Mm -hmm. Hey, what's your name? Denise. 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 Give me a call sometimes. Go mm out -hmm. or something. Yeah, I'd like that. โอเคโอเคฉันจะจับคุณ later C J โอเคเอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยไอตรงที่เดนนิสนี่ก็เหมือนกันพอดีว่าดูสปีดลันมาแบบมันมีรถตำรวจมาชนเธอจนล้มแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะแบบตำรวจแลกกับคนร้ายไงอืม ไมสบิดมันเจออะไรอย่างนี้เยอะแยะเลยวันนี้ยโอ้ไม่โโอ้ไม่อ้ไม่โ่อ้ไม่โ่โอ่โอ่ไอ้ไม่ม่โอ้ไม่อ้ไม่โอ้ไ

I do need some work, man. He they he th Hey, what's up with you, back? <laughs> so you back on the block, huh? Hell yeah! You're a real killer, huh? What he done at I ain't, huh? Stall him out, nigga. Hey, Relax, man. <laughs> okay, I'll put my. Hey! A ball is possible. are headed up here right now. Looks like we backed them ballers against the wall, huh? Hey, CJ, strap up. Scroll Street. Okay, okay, Hmm. Damn, man. โอเคโอเคไปไปเอารถไปบล็อกถนนโอเคไปเออถ้าคุณผู้ชมได้ยินเพลงนี้อยู่นะแสดงว่าคิดผมไม่โดนนะครับไม่โดนลิกไงถ้าคุณผู้ชมได้ยินอยู่อะถ้าไม่ได้ยินแสดงว่าโดนไม่น่าหรอกมั้งโอเคมาๆเคเคเค เสียงดังเสียงดังโอเคโอเคนั่นแหละนัแหลโอเคโอเคโอ้ยแอบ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 เหรอโอเคโอเคอืมีคิดว่าจะเนียนข้างบนข้างบนโอเคโอเคอืมอันแหละอืมแตกแตกแตกสวยพี่สวยฮ่าฮ่าโอเค มาเพิ่มอีกออืมโอเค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 อืมอย่าขวานโอเคไปไปไไปไปไม่ดเลยเว้ยอืมโอเคเกี่ยง เขาเป็นปาร์ตี้ยี่ทอร์กเพลินเลยและข้างไหนไม่ได้ยินเสียงปืนเลยหรืไงวะล่ะ Why OG น่าจะเปิดเสียงดังอะว่าไปโอเคความพบรบพัฒน์โอเคเดี๋ยวขอไปทําเทปนี้อีกภารกิจนึง อโอเคโอเคโอเคโว้ยชนอีกแล้วบูสนั่นแหละเออขอไปถึงเทปินินเลยกันอโอเคมาจอดตรงนี้ก่อนดีก,กว่าเดี๋ยวรถหายเดี๋ยวจอดใกล้ไอนน้โทรศัพท์อืม What's up, Sweet? Oh, sweet. We a his brother. What? Check this out. He was buying shit over at Glen Park. He know the hood's talking, and he's hiding out with his new ball of friends. Shit, man. How we gonna get to him? It's time for you to announce your sure return, CJ. You fuck up Glen Park, and that turncoat bitch-ass nigga's gonna lose nerve and make a break. Okay, okay. I'm gonna hey, this is your gig, CJ. You need some strike. Get over to Army Nation and get it heated. Kay. Carl! Mm. Damn! Where are <laughs> <you>? <laughs> Shit! Where you running off to, Carl? Hmm. I thought we were friends. Yeah, whatever. As an officer in charge of putting an end to gang violence, I find myself in a difficult moral position, Carl. Yeah, right. Carl, hmm. I'm hurt. I truly am. And just as I was about to help those poor Grove Street boys. Oh yeah? How? i like the status quo carl i like having all you bastards doing my job for me blowing each other's guts all over the side dumb bastards mm -hmm. now if it's brought to my attention that one tribe gets an unfair advantage over another that truly troubles me carl so what you saying man i'm saying the ballers have brains carl they watch the news i'm saying they're making friends cutting deals and tooling up for more than half-assed drive-bys t h e e m สาวไฟก็ไม่มีเฮ้ย e ปดูโดนโทมัสตัดไปเลยมั้งเฮ้ยโอ้โดีพิธีนึกนึกมุกนี้ออกเลยที่เสาไฟหายไปเพราะโดนโทมัสเอาขวานตัดโอเค ออทำไมนึกมุกนี้ไม่ได้วะเนี่ยช่วงนี้ก็กลับไปดูทอมแอนด์เจอรี่บ่อยอยู่ด้วยเออเว้ยโอเคโอเคอาลั่จะไปทางนู้นได้แต่มาเอ้ยพี่ไปแรงมาทางนี้ไปเหอะไฮเวย์คนมาได้เหมือนกันแหละ จะลองเอารถคันนี้จิ้มที่จุดมาเกอร์ดูซิว่าไอ้เจ้าไอ้เจ้าจะเรียกว่าบั๊กนี้ไปวะไม่น่าใช่บั๊กอะเป็นการแปลงรถไงแปลงรถให้มันกันไฟกับกันระเบิดไม่กันกระสุนหรอกนะอืมถ้ากันกระสุนนี่โอ้โหแหลมเลยแหละแบบมิชชั่นเฟลล์รัวๆได้เลยอืมเพื่อเป็นการความรถที่ทนอึดถึกทนที่สุดแต่นี่มันกันได้แค่ ไฟกันระเบิดโอเคเอาคนนี้จิ้มปุ๊บอลองดูซิโมชั่นดิฟิทิฟยจจังอยู่หม่เจ้ากริสตัวนี้อู้เป็นชี่แต่เต้าบอยจิเรียวบันชี่แล้วแต่ความถนัดแล้วกันโอเคอโอเคมา เฮ้รถโฟกัสคุณระเบิดใช่ไหมยังอยู่เว้ย <c oughs> <c oughs> เอ้ยยังยังชนอยู่ยังชนอยู่ <c oughs> ชนถังโอเคหมายคันหนึ่งตีมาตีมามามาโอเคโอเคเอ้ยอย่าควา่ำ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 โอเคอืมชนอืมชนนั่นแหละมันจอดไว้ตรงนี้แลหละหวังว่าจะยังอยู่นะโอเค โอเคเอา S okay. e M G อโเคียวเค้ยโอเคกระสุนเยอะแค่ไหนก็เก็บมาดีกว่าเออโอเคโอเคโอเคอืโอเคจริงมาอืมโอเคอืระเบิดโอเคมีฐางระเบิดเตรียมให้พร้อมทุกอย่างอ่ะ อเเคบูมโอเคมีเกาะตรงนี้ก่อนเข้าก็ลืมเก็บแต่ดีนะที่มีให้เก็บเรื่อยๆโอเคอืมโออเคืมยิงนั่นแหละเห็นนะเห็นนะโอ้ยบระลาดอืมโอเคคนหนึีกคนนึงอืมนั่นแหละโอ้โหโอเคโอเคโอเคอืม โอเคโอ้โหโอ้โโอ้โหสองกรบอกโอเคโอเคโอเคโอ้โหมันเยอะเลยโอ้โหโอ้ยไม่ยั้งเลยโอเคโอเคไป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 ตามไปตามไปกระโดโอ้ยไม่โดนไม่เป็นไรเลือดเราเยอะกล้ยละ โอ๊ยจะปีนทำไมเนี่ยเกเกกเกเกกเเฮ้ยอย่านี้อย่านี้อย่านี้อเฮ้ยเอารถไม่ทันเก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 โอเคไปไเฮ้ยรถเราอยู่รถเราอยู่ับเราตามเได้ไปเร็วเเร็วเรยังทันอยู่นทันอยู่เร็วเโอเคตไปตไปนั่นแหละ โอ้ยจะทันไหมเนี่ยหางยานก็แตกโอเคเฮ้ยในตัสโอเคในตัสไปเลยวู้โอเคโอ้ยโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เย้ลรัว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 ไปเลยลัวไปเลยโอเคเรียบร้อยอื้วู คอ okay. อืมเอาละรครับต้องกดโบวเเพลงตนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าพาร์ทสุดท้ายจะเป็นาพาร์ทหน้าแล้วนะครับ <c oughs> าพาร์ทหน้าจะเป็นาพาร์ทสุดท้ายแลวนะครับาพาร์ทสุดท้ายของรถซันโต้นะครับถ้าใครชอบกดไล์กดแชร์กดสปอนไซอร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเลยนะครับจะได้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ <c oughs> โอเคครับสวัสดีครับ And the muscle fat and sex appeal You get clothes from bingos and prolapse Suburban zip, victim and reset. Watch your back when in rival hoods They'll test just to guess if your survival's good Ducking shells at the cluck and bell Jump out bust and gun until they tuck their tail It seem like I'm on impossible missions the predicaments, hostile positions